3 ทักษะลับสำหรับการทำธุรกิจให้สำเร็จที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ คุณรู้ไหมคะว่าในนิตยสาร Forbes นะคะ ตีพิมพ์ไว้เลยว่าสิ่งที่จะทำให้ผู้บริหารหรือนักธุรกิจประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการ boost ความมั่นใจด้วยศาสตร์การแสดงค่ะ ทักษะแรกนะคะ นั่นก็คือทักษะการเข้าใจมนุษย์ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าไป role play เราจะเข้าใจคนคนนี้ว่าเขากำลังคิดอะไรทำอะไรครูก็เคยไปสอน role play หลายบริษัทนะคะ แล้วในอดีตเขาบอกว่า role play มันไม่เคยสำเร็จในบริษัทเขาเพราะไม่มีใครที่เข้าใจคำว่าการแสดงอย่างแท้จริง พอคุณเข้าใจปุ๊บคุณเข้าไปอยู่ในหัวใจของอีกคนนึงคุณจะเข้าใจมนุษย์ในทุกรูปแบบและนั่นคือ key ของการบริหารจัดการค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือทักษะด้านการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและความสร้างสรรค์ creativity และ improvisation ค่ะ เทคนิคการ improvisation หรือการด้นสด เป็นเทคนิคที่นักแสดงเอาไว้ใช้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นึกถึงนักแสดงที่ต้องอยู่บนเวที แล้วต้องเจอสิ่งที่มันเกิดขึ้นสดๆ และเขาต้องพาให้รอดได้ skill นี้ฝึกฝนได้ค่ะ และถ้าวันนี้คุณเป็นผู้นำและสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างสร้างสรรค์ได้ เป็นทักษะติดตัว มันจะเกิดอะไรขึ้นในองค์กรของคุณคะ และ skill ที่ 3 ค่ะ skill การนำเสนอที่ทรงพลัง นักแสดงทุกคนเคยสังเกตไหมคะ นักแสดงที่ไปเป็นพิธีกรบนเวทีออสการ์สามารถเอาคนดูอยู่ได้เป็นร้อยเป็นพันในที่ตรงนั้นและทั้งโลกได้ เพราะเขามีคำว่า stage presence ค่ะ คือขึ้นบนเวทีแล้วเป็นเจ้าของเวที มีกายภาพมีเสียงที่สามารถดึงให้คนสนใจเขาได้